สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกษตรพันล้านอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดู หน่อไม้นะครับที่ ออก มาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ เราจะพามาดูว่า หน่อไม้ ออกมาสวยงามมาก นี่ นี่นะโอ้ นี่ ตอนนี้เริ่มทยอยออกกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นไผ่กิมซุงนะครับ นะมีหลายกอเลยนะ กอนี้ก็ ออกมีอยู่สามกอ กอฝั่งนู้น ก็ตรงนี้นะครับ ออกทุกปีนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไว้ให้ต้นมันสูงเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นต้นเตี้ยๆครับ แล้วมันก็จะออกดอกทุกปี ออกหน่อ ตัวนี้ก็เพิ่งตัดหน่อไป กิ่งนี้ลืมดูนะครับ มา ก็สวย แต่วันนี้ ลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ